สวัสดีครับขอพบกับรายการ Gorry GameMer นั่นเองนะครับ วันนี้มาอยู่กับคุณยิม ยิมอะไรวะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันนะฮะ ไปอัพเวลนะฮะ จุดสำคัญในการอัพเวลนะฮะ ไปครับผมครับ
ได้เลยครับ ผมก็ออกจากรถก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครบอกให้ขับเนี่ยโคตรแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเลเซอร์มันครับ นี่ครับ ได้เลเซอร์แล้วเออรอรอด้วยครับคุณยิม
ยางแตกครับ
คุณยิมดีเซลนั่นเองเฮ้ยมาเรียกรถมาได้เว้ยดูดิ น่ะดูดิ ยิ้ม
ไหน
น่ะ มันเรียก
ไหนอะ
มันเรียกรถมาได้เมื่อกี้
ใคร
ไม่รู้ใครมันเรียกรถมารถรถดีเซลอ่ะกระบะดีเซลนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อลงโหมดแล้วมันจะเป็นในแน่นเออมันจะเห็นอย่างนั้นแหละ
ลงอะไรนะ
ลงโหมดลงโหมดแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อ เราจะไปไหนกันนะครับ
จะแค่ยัง
ไปเก็บเวลใช่ไหม
จะแค่ยัง เก็บเวล
เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟให้อีกรอบนะครับ part นี้ก็เป็น part พิเศษนะครับ
แค่อะไรอยู่
เสียงไม่อาจจะเบา ขอทักทาย คนในเซิร์ฟได้ครับ เช่น นี่ครับ ขับรถให้มันไวๆหน่อยดิ แม่ก็จะทักทายฝรั่งก็ได้
จะแค่จังเนี่ย
ไอ้แย่ตั้งนานแล้วครับ
แล้วครับเออ ก็นะฮะ ตัวผมนะตัวผมต้องเวลสิบห้านะ
sniper นะครับ
ไม่ใช่ sniper ครับ special force ครับ
งาน เดี๋ยวจะผมเลี้ยวสี่นะ คงไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลย มาเล่นทีก็แคสไปเลย จะไปยิงโจรเหรอครับ เอารถคว่ำ
เดี๋ยวเราขึ้นฮอเลยครับ มันไปไกลมากครับที่อัพเวล
ทำไมไม่ขึ้นตั้งแต่แรกครับ หลักฐานมาเพื่อครับ
ผมลืมครับผมลืมครับ
กดขวาเพื่อเล็งปืนนะเนี่ย ใครจะไฟอะบอกเลย ลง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  เข้ามาไปกันต่อเลยครับพี่ เฮ้ยมีคนขึ้นอีกแล้ว ยอมไม่ได้อย่าพึ่งดิ
มานี่ครับมานี่ครับ คุณ
เอ้า ยิ้มลงมาก่อนยังไม่ขึ้นเลย
อ้าวอะไรลงอะไรวิ่งมานี่แล้วปะโถ
อ่าอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> วิ่งมาสนามบินแล้ว
ก็นี่อยู่สนามบิน
นำมาสนามคอป
อ้าวแล้วสนามบินอยู่ไหนอ่ะ
สนามฮอ
ไหนสนามบิน
นี่ไง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ที่มันเป็นทางตรง
ยูฮู ไหนที่บินของมึงครับ
ตัวยิงครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโจรหรือเปล่า
เราต้อง
ยิง
วิ่ง เราไม่ใช่โจรแล้วหรอครับ
โจรครับโจร
โจรโจรใช่ใช่เราเป็นโจรเอ้ย นานตายครับ
โอเคครับ
เอ้ามันยิงกูตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สนามบินไว้กำลังไป เมื่อกี้เราก็โดนฝ่ายโจรฆ่าครับ เอางี้เรายอมไม่ได้ครับ เราต้องไปแก้แค้นนะ เราจะเดินไปไม่ได้ครับเพราะมันไม่ได้ครับต้องขึ้นรถนะครับ เนาะขึ้นดิเออ ยิงอยู่ไหนเนี่ย
ยิงโจรอยู่แป๊บนึง
ไหนโจรอยู่ไหน ขับรถชนแม่งเลย
วิ่งหนีไปละ อ้าวอ้าวอ้าวทับทับ
กูเอง
ใครอ่ะไม่รู้จัก
เอากูเองเลยลงไม่ได้ด้วย
ไม่ตายอ่ะนะ นี่นี่ให้มันสะสมแก่ใจหน่อยมันทำกับเราไว้เยอะ
ขอด้วยขอด้วย ขอด้วยคน
เชิญ
<laughs> นี่คือการระยำโจรครับ จะโหดไปไหนเนี่ยเอ้ย
เอาสะสม
ไม่เลย
สิ่งที่ ให้มันเอาให้มันพอกับที่ที่มันทำกับเราไว้
ไอ้พวกนั้นส่งเลเซอร์อะไรว่าเราทำอะไรกัน เรากำลังระบำแดนอยู่ครับ
เรากำลังระบำโจรอยู่
เป็นจังหวะเลยครับ จังหวะพร้อมเพรียงกันมาก
เชอะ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 
พอพอเหอะ ไอ้ยิ้ม เอา
ยังไม่สะสม
กูจะต่อยมือแม่ไม่กระทืบด้วย
โตโตโต
โอปากเท้าใส่ พอพอเหี้ยแดกเวลาถ่ายก่อน เดี๋ยวลงลงยูทูบนาน
ที่กำลังเพลินๆเลย
เออกำลังวน
นี่ขออีกทีนี่ขออีกทีนี่ โอ้ยโทษโทษโทษ
มันไม่สะสมเว้ย
เออ
ต้องเจาะกับบาน อ่า
นี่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  เอออ้าวหายไปแล้ว
มันวาร์ปได้
จบกัน
ตกวาร์ปได้
หายแล้ว
ไปมอไปมอไซค์ดีกว่าครับ
ไปเถอะเราไปฮอกันดีกว่า เราจะไปเอาเวลกันใช่ไหมครับตามที่เราพูดกันไว้
ครับ คุณยิมช่วยอธิบายแต่ละเวลหน่อยครับว่าเป็นยังไง
แผนการเอาเวลนะฮะไม่ยากนะฮะไม่ยากไม่ยาก ท่านจะยิงบอสหรือว่าท่านจะไม่ต้องยิงก็ได้ท่านก็ได้เวลฟรีๆเฮ้ย
กูขึ้นไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยโจรโจรยิงกูโจรยิงกู
เฮ้ยอ้าวตาย
ไหนมันยิงยังไงวะเจอละเจอละ
ชุดชุดมันหายตัวได้นะระวัง
มันอยู่ข้างบนหายตัวหน้ามันอยู่ โอ้ ไม่ได้นะครับเราต้องใช้สไนเท่านั้นครับ อืม น่าโมโหจริงๆนี่ อ้าว โดนแม่งยิงทั้งตัวตายเลยครับ เราจะต้องแก้แค้นครับ ยอมไม่ได้ครับ ยิ้ม ยิ้ม
ครับ
ฆ่าโจรเถอะพี่กู
เฮ้ยใครเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนน่ะอยู่ไหน
เจอแล้วยิงมันอยู่เนี่ย โอ้ยังฟีนิกอะไรวะ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน ยิ้ม กูเอารถแต่งไปรับมึงแล้วครับ ยิ้ม ยิ้ม มึงอยู่ไหน
กำลังยิงฮอปอยู่ครับ
ไม่ต้องยิงขึ้นรถขึ้นรถ
ตายหมดแล้ว
ไหนยิ้มอยู่ไหน ยิ้ม ขึ้นรถดิยิ้ม ขึ้นหลังรถเลย
โอ้โหรถเน่า
เราจะไปไหนกันเนี่ยบุกฐานโจรบ้างไหม
แป๊บนะครับ
ฮะ
ไปบุกฐานโจรกันเลย
ไปถังโจรก็จำทางที่ผมกำลังไปนะครับ
ไปตามทางนะฮะไปถึงสถานีสูบน้ำนะฮะ ไม่ทราบว่าใครโทร
คนโทรกันหน้าคือครับ ต้องมารับไม่รับครับ แล้วก็จะเป็นฐาน
หนีไปไหนหนีไปไหนน้องสาวพี่อยู่นี่
แล้วก็จะไปบุกฐานโจรกันนะครับ มีหัวหน้าแก๊งเป็นคุณยิมครับ เขาเอลสิบห้าคุณเลยนับถือมึง
ระวังหน่อย
เราต้องค่อยๆย่องครับตรงนี้
มันเยอะอย่าพึ่ง
เฮ้ยกดเดินได้ด้วยกดอะไรวะ กดอะไรยิม
A A L T
A L T ไหนทำอะไรเห็นทำอะไรเลย
กดค้างเอากดส่งอะไรเนี่ย
ก็บอก A L T
A L T อ่ะเอ้ยไม่ใช่
อะไรนะ
ที่มันอยู่ข้าง control อ่ะ
Control วะอ๋อทำไม
แล้วก็กด W เดิน ก็ค่อยเดินครับ กดกดมันพร้อมกันดิ
เนี่ยพร้อมกันเนี่ย
กดกด W ก่อนแล้วก็ค่อยกด A L T เอากด W ไปก่อน
อ๋อ ไปแล้วครับ
ลองเดินครับ
อ้าวก็วิ่งเหมือนเดิม
กดกด L T กด W ก่อน วิ่งไปก่อน
เออ
แล้วก็กด L L A A A L T
ทำไมเห็นทำอะไรเลย
กดพร้อมกันกดค้างไว้
ค้างแล้ว
L A L T ค้างไว้
ค้างละ
ฮะ
ช่างมันเถอะวิ่งดีกว่าครับ ยิงวิ่งเถอะอย่าชักช้า เข้าไปก่อนเลยเฮ้ยออกผิดทางแล้วเฮ้ย แน่เมาเมา เปิดประตูให้วิ่งไปเลย
ก่อนเราจะไปนะฮะเราต้องมีท่าเต้นกำนำสไตล์
อย่าเมาดิเฮ้ย ถึงเต้นเราก็เต้นได้นะครับยิ้มรีบออกเลย เอา อยู่ไหนเนี่ย เอาไปข้างนอกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วย เอายิ้มรอด้วยยิ้มรอด้วย ไปไปต่อเลยไปต่อเลย อะไรทำอะไร ฮะบุญวักเหรอ
อุปกรณ์ เออเอ้ยฉันเป็นตุ๊ดนะคะ ดูดูดู
ดูท่าเต้นกู ลอยได้ครับคนลอยได้
เย่
คนลอยได้ครับ นี่อ่ะรับโยครับรับโย่
นี่ เย เอสเคเลย
รับโยยิ้มรับโย โจโจ รับโยเลย โอ้ยกำลังแรปมันเลย พอพอพอ รับกันบางอย่างอ่อนละ เซิร์ฟนี้มีฉลามด้วยนะครับ ฉลามก็กัดได้ด้วยนะ
เขาเรียกว่าชาเล็กครับชาเล็กไม่ใช่ฉลาม หรือเรียกง่ายๆนะสั้นๆว่าชักนะ
ชักหลาม มาแข่งกันวิ่งนะครับ โอ้ยสับยาวกว่า ใครจะเข้าก่อนครับผมเสียวมากเลยครับ จ้ะ อ้าวเข้าไม่ได้อ่ะ อ๋อได้แล้วครับ ยิ้มขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เออนั่นแหละเอากระโดดดิ เอากระโดดไม่ได้ พอได้แล้ว sniper sniper
ปิดเลเซอร์ก่อนครับปิดเลเซอร์
กดอะไรปิดอ่ะ กดอะไรปิด ยิ้ม
บังคับเลเซอร์เหมือนเดิม
อ๋อรู้แล้วครับ โอเคครับแค่นี้เราก็ปิดเลเซอร์ได้แล้วนะ ต้องนั่งดิเอ้ยนั่นมันไม่ใช่ sniper ตัวจริง เรียบร้อยครับฝีมือผมครับฝีมือผมครับ นี่ไง นี่ละเมือง เจอทหารบุก หนีอย่าเลยนะนะ โหเลือดลดไปครึ่งหลอด ว้ายตายครับ เอ้า จะรีบบุกไปไหนครับคุณยิงครับ
ลาก่อนน้องสาว
เจอเจอเจอแล้วเจอแล้ว อืมตายแล้วเหรอมึงอะ ตายเหรอยิม
ตายละเรียบร้อยละ
มันต้อง เออ
ไม่ช่วยครับ
เออตายเลย